นี่เทคโนโลยีก็คือ เขาเรียกว่าตะเกียงเป็นการสร้างส่วนผสมระหว่าง สารอากาศกับน้ำมัน อ่า
ให้อากาศเข้าออก
อ่ารุ่นรุ่นแรกๆที่ตะเกียงน้ำมันอากาศนี่จะใช้เดิมจะเป็น ไออ่าก็เรียกว่า ธาตุที่มันถูกความร้อนแล้วมันเปล่งแสง
อ๋อ
อ่าตัวนี้ตัวนี้
ค่ะ
คล้ายๆไส้ตะเกียงจะไปอยู่ แต่ว่ามันยังมีความสว่างไม่เพียงพอ ที่นี่ไทยเข้ามาไทยไทยนี่จะเป็นแบบนี้คือจะเป็นนักประดิษฐ์
ดีไซน์
ศิลปะ สื่อพวกนี้มาก็มาตกแต่งเพิ่มเติมแต่ว่าวัวตะเกียงนี้ก็ยังแบบพื้นฐาน
ดัดแปลง นี่
รุ่นนี้นี่มันตีมันสว่างมากเพราะว่าตัวเนี้ยตัวที่แบนๆตัวนี้พอ
ค่ะ กระจายแสง
กระจายแสงกระจายการเป้าหมายยังมันพื้นที่เป้าหมายมากขึ้น
ให้มันบานออกอะนะ
อ่าบ้านเรา พอ รุ่นล่างพบในแง่ของแหล่ใช่ไหม แหล่ซึ่งกับ ใช้ก็เรียกว่าตะเกียงแรงดัน ตะเกียงแรงดันนี่ก็มีไล่ประเภทไอ้ตัวนี้ก็เรียกว่าทิลลี่ ทิลลี่นี่จะพายุ
จิลลี่เฮนดอน
จะพายุก็มีไล่ขนาด ไอ้นนข้างบนนี่ตัวนะบนรั้วบนรั้วก็เรียกว่า
เทอร์บิเชลลี่ British made นะใช่
บนบนรั้วนั่นก็เรียกว่าตะเกียงแสงจันทร์
เพโตรแม็กซ์ตะเกียงแสงจันทร์
ไอ้ตัวนี้จะใช้ อาการความสว่างไม่ได้อยู่ที่ ที่ตัวเป้าหมายทีเดียวแต่เกิดจากการเปล่งแสงของธาตุ
อ๋อค่ะ
แล แลนี่พอมันทุกความร้อนใช่ไหม
อ๋อมันจะเป็นแสง
มันจะเปล่งเปล่งแสง
ค่ะ
พอพอยุคพอยุคมาถึงยุคนี้
Made in Germany นี่ก็ Made in Germany นะ
ตัวนี้จะเป็นตะเกียงที่เขาเรียกว่าอันนี้ประสงค์
ค่ะเป็นยังไงคะ
คือเอาเอาตั้งแต่ความร้อนและความสว่างมาใช้
อ่า
ไอ้ตัวนี้เป็นสัญญาณสัญญาณตามทางรถไฟ
อืมค่ะ
ไอ้ตัวนี้ตามประเทศนาวก็จะใช้เป็นเตาผิง
เป็นการค่ะฮีเตอร์
เป็นเตาผิง
ค่ะนี่
ซึ่งตัวนี้จะเป็นตะเกียงก็เรียกว่าตะเกียงลาน
ตะเกียงอเนกประสงค์
ตะเกียงลานก็หมายความว่า จะให้มันสว่างมากนี่เนื่องจากต้องดีไซน์ตัวที่เป็นให้ได้แสงสว่างด้วยใช่ไหม ก็ต้องเป่า
ค่ะ
เป่าความเป่าอากาศจากข้างหลังขึ้นมาเผาไหม้เพื่อให้ได้เผาไหม้ที่สมบูรณ์ โดยไม่ต้องใส่
อืม
ไม่ต้องใส่ตัวดึงอากาศ
อืมค่ะ
ไอ้ไอ้
เป็นสอง
ไอ้ไอ้ตัวนี้จะมีลานอยู่ข้างหลังก็เรียกตะเกียงลาน
ค่ะ
ในยุคนี้มันจะมีอีกตัวไม่ได้เอามาแสดงคือแต่พัดลม
ค่ะ
พัดลมจะใช้ความร้อนเอามา ไอ้ไอ้มุ่นแรงดันทำไมทำไมความความดันของอากาศไม่เท่ากันปั๊บมันจะเกิดเป็นพัดลม
การไล่เวียน ของลม
อ่าทำไมทำไมทำไมเกิดการ
ค่ะ
เอามาใช้ก็เลยยุคยุคยุคนี้จะมีพวกเตาอันนี้ก็เตา
ค่ะ
เตาที่เตาน้ำมันก๊าซ
อ่า
น้ำมันก๊าซก็มามันมีตัว ตัวเป้าหมายไล่ตัวจะมาพอความร้อนมาเจอมาเจอตัวนี้เข้าปั๊บ
นี่อายุอายุกี่ปีได้หรอคะ
ในยุคนี้นี่ที่มันหายไปจาก การใช้ของคนนี้เมืองไทยนี่ก็ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบปี
อาจารย์นายกวันที่หนึ่งวันที่สิบหกไหม
อืม อืมโอ้ฟังนี้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ นี่เก็บมาตั้งแต่รุ่นไหนคะ
ตั้งแต่เริ่มทำงาน
ค่ะนี่แผนที่โบราณ
อ่าเป็นที่โบราณเห็นว่าสมัยอยุธยา
อ่ะเลคเชอร์เลคเชอร์เรา
สมัย สมัยอยุธยาที่ที่คำว่ากอใหญ่นะ
ค่ะ
กอใหญ่สมัยก่อนนี่ไม่หมายถึงกอใหญ่ที่ตรงเกษตรศิลป์นะ
ค่ะ
คำว่ากอใหญ่นี่คือสั้นดอนตั้งแต่ สิงหนคร สิงหนครลงไปถึง วัดไซ จากวัดไซปั๊บมันจะมีเขาเรียกว่าเล่บังเห็นไหมตรงนั้น
อ๋อ ค่ะ
สมัยนั้นสมัยอยุธยานี่ตรงนั้นมันยังเป็นทะเลอยู่
ค่ะ
เสร็จแล้วการค้าสมัยก่อนสิงหนครไปนครศรีธรรมราชมันมีศูนย์กลางสองศูนย์กลางก็ต้องผ่านข้างในทะเลสาบสงขลา
ค่ะ
ไอตัวไอตัวเมืองกรุงชิงนะกรุงชิงตอนหลังเราไปคิดว่าจะเป็นเข้ากรุงชิง
อือฮึค่ะ
แต่ในหลวงโลกานี่ท่านบอกว่าอยู่ที่เข้าชิง เข้าชิงกับควนเคร่งตรงนั้น
อ๋อ อ๋อค่ะ
มันมันจะเป็นเมืองโบราณจากจุดนั้นปั๊บมันจะไปทางเกวียนทางมาทางนวลสมัยก่อน
ค่ะ ทางไปโค่นนู่นแล้วนะอ่า
เชื่อมการค้าระหว่างสิงหนครกับนครศรีธรรมราช อันนั้นคือคือคำว่ากอใหญ่
อ๋อ
กอใหญ่นี่
อ๋อเราตรงนี้นครศรีธรรมราชแล้วตรงนี้ควนเคร่งเหรอ
ก็นี่คนเก่งใจ
อ๋อเราตอนนี้เบอร์ควนเคร่งอยู่แถวนี้ไหมเหรอคะ
ไอ้ไอ้ตัวตัวตัวควนมันอยู่ประมาณประมาณประมาณนี้แหละ
อ๋อ
คือเรือสมัยก่อนมันยังไม่วิ่งในในเล่เล่ออกไง
ค่ะ
เพราะว่า
ก็วิ่งเล่ทราบนะคะ
คือคือลมมากมันอยู่นี้เพราะว่าศูนย์กลางการค้ามันอยู่ตรงนี้ ตรงสงขลากับสิงหนคร
ค่ะ อ่า
พอขึ้นมานครศรีธรรมราชถ้าโอมออกนี้ปั๊บพอเข้ามานี้ปั๊บมันก็ ท่าจอดเรือแล้วก็ยังไม่สมบูรณ์ มันต้องใช้ด้านในด้านในจะเป็นที่ตั้งของชุมชนโบราณ
อืม
ชุมชนโบราณนี้จะอยู่ ตั้งแต่เข้าใจส้นมาจนถึงเกิดเมืองพัทลุงอีกที
ค่ะเนี่ยลูกรู้พัทลุงอยู่โมดค่ะ
อ่าพัทลุง
อืม
เสร็จแล้วถ้าถ้าไปดูไอ้เกาะแกงตอนนี้นะเกาะต่างๆที่เป็นชั้นโดนจะไปเจอพวกไข่พวก ไอ้วัตถุโบราณ
อืมค่ะค่ะเคยเห็นที่ลำปั๊มแถว
อ่าเป็นสมัยก่อนผมมันเป็นทา
ซี่ปากปลาเขาจะมีนะก็พอไพ่พอได้
มันเป็นทาการค้าสมัยก่อน
ค่ะ เวลาเรือมันล่มมาแล้วไปไหนนะบางที่นะ
มาเวลาเรือเป็นทาการค้าเรือจอด
พลิก ค่ะ เรือจออ๋อเขาไอเขา
อ่าเรือจอดกับ
แลกเปลี่ยนคนยาแลกกันนะนะ
อ่าไอ้ไอ้ชามที่มันแตกเขาก็โยนทิ้งไปมันก็นานๆก็ฝังดิน
ค่ะ อืม
สุดท้ายไอ้ตรงยังเข้าใจส้นก็ตามมาตรงนี้คือแถบเนี้ยจะเป็นที่ตั้งของชุมชนโบราณ พอตอนหลังพอสั้นดอนสั้นดอนก็ย้ายสุแห้งตื่นขึ้นมาใช่ไหม
ค่ะ
ประกอบกับเปลือกโลกสีชายเล่ออกนี่มันจะยกตัวนะทางอันดามันมันจะยุบตัวมันก็เป็นที่ตั้งถิ่นฐานคนแถวนี้จะมีหลอกหลากสมัยก่อนปู่ย่าตายายมาจากเข้าใจส้น
ค่ะ อ๋อ
ข้ามน้ำข้ามเลมาบุกเบิกที่ห้าที่ทำกิน
อ๋อค่ะ อ๋อนี่เถมาของโกใหญ่เลยนะพี่ยัง
คำว่ากอใหญ่คือสมัยฝรั่งฝรั่งมันเขียนแผนที่ไว้
ค่ะ
กอใหญ่
อ๋อนี่แผนที่มาจากฝรั่งเศสเหรอเขาอ่านเนี่ย
อันนี้อันนี้หมายถึงว่าแมปแมปปิ้งอะไรมันซึ่ง
แกรู้จังเลยเนาะ
ซึ่งเป็น นี่อันนี้จะจะ
ลุงลุงแม่
ตาตากล้องที่พบสมัย
อยู่ตรงนี้อยู่อยู่ปากคอเลย
ไม่แก่ต้นลักอยู่แต่ละโพนะคือต้น
อะแต่ไอ้เรื่องจริงเรื่องจริง
โอ้
เรื่องจริงนะคือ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 
ทำไมคนคนจีนเด็กเข้ามา
คือพอนั่งข้าวมาไอ้ก็
ไอ้พวกค่าราคาใช่ไหมพวกเป็นหม้อเป็นสินแซ่นี่เขาก็
ค่ะ
รักษาลูก
อื
ก็เรียกว่ายินยินคำว่ายินบดยาสมัยสมัยก่อน
ม อืมค่ะ
คือคือตัวเนื้อยินนี่มัน
แท่นหินลูกบดหิน
ตัวหมูยินนี่มันจะเป็นต่างสั้นที่เป็นยาด้วย
อ๋ออ๋อ
พอผสมกับสมุนไพรกับพับบดกับ
ค่ะ
รักษาโรคไปด้วย
โหนี่แก้วชาสมัยไหนคะ กานะกาสมัยไหนคะเนี่ย
อันนี้ก็ประมาณ
ร้อยปีพันปีนะ
รุ่นนี้นี่ประมาณต้นรัตนโกสินทร์
โอ้สวยมาก คนลุกเลยสวยมากสีเขียวชอบอ่ะ ชอบสีเขียว
อันนี้อันนี้อันนี้สำหรับคนโบราณนี่ก็จะกินมากนี่ตัวนี้คือ คือกินมากที่สมสมบูรณ์แบบเป็นมีตั้ง
อืมค่ะ
ตั้ง
เปิดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ตัวบดตัว ใส่ปูนและมีครบหมด
อืมเนี่ยไม่เห็นมันมัน ไม่โอ้นี่ช้อนเคี้ยวอย่างไรนี่ นี่ตัวอะไรนะนะเขาเรียกอืม
อันนี้ที่พูดกล่าวแต่ว่าสันนิษฐานนะบางคนก็บอกว่ามันเป็นวี
ครับพูด อ๋อค่ะ
วีคนโบราณ มัน
อ่า
สร้างสร้างผม
ค่ะค่ะ อืมขอบชุดเลยนะนี่เสียดายกระจกมันไม่นั่น
อันนี้กบจุดกบจุด
นั่นเตารีดทาน
อันนี้กันใจก็เรียกว่ากันใจห้อง
อ๋อนี่ค่ะ
กันใจกันใจ
ไม่เคยเห็น
กันใจตัดมากันใจห้อง
ค่ะค่ะ
จะมีหลูห้องอยู่เป็นห้อง
อ่า อ๋อตังก็รู้ว่านู้นอย่างเตาเผาเตาหนัง
อันนี้อันนี้อันนี้จะให้ดูห้องโบราณอย่างนี้สมัย
เกียงอะไรคะ
ห้องเจ้าเมืองสตูลนะตัวนี้
ค่ะ
เสร็จแล้วมันรุดออกไปมันเผลอไม่รู้แต่เราไปได้มา สมัยเจนมาเครื่องไม้ที่สมัยโลหะทัน ซุ้งให้กับพวกเมืองกัน
อ๋อ ค่ะค่ะ
เป็นตะเกียงตะตะเกียงเขาเรียกว่าตะเกียงตะเกียงลั่น เอ
ตะเกียงเลยนะคะ
ตะเกียงอลาดินเออเป็นตัวนี้
อ๋อ
สกุลอลาดินมัน
อืม จากคอบแอนโคส อืม อืม อ๋อเข็มขัด มีค่านะนี่นี่ลุงเก็บเองหมดเลยเหรอคะ โอ้ขอบคุณมาก
อันนี้อันนี้แม่แม่เขาให้
โอ้นี่ให้นี่สวยมากอะเหนือ
ตัง ตังโบตังโบราณเป็น
นี่เขาเรียกอะไรคะให้แบบเหนือเลยคะสวยมาก กับ
เซี่ยวไก่กา
เคี้ยวไข่กา มีค่ามีคุณค่าหมดเลยนะ
อันนี้อันนี้ก็พวก ตะเกียงตัวนี้มันอินได้นะพวกที่อ่านหนังสือสมัยโบราณคนที่
อ๋อค่ะ
แข้งเป็น
อ่าแข่งไปแข่งมาได้นั้น คนที่เรียนหนังสือสมัยโบราณก็จะใช้ตะเกียงแบบนี้
ค่ะ แกงจากนี้คุณลุงชื่ออะไรคะ
ผมสุชาติครับ
สุชาตินามสกุล
เป็นผีของเป็นผีของลุงชัยใช่ไหม
ไส้ละไมเป็นพี่ชาย
พี่ชาย
อ่ะนามสกุลนั่นนะคะหนุ่มน่วม
ไส้ไส้ละไม
อ๋อไม่ใช่หนุ่มน่วมหนุ่มนำ
หนุ่มน้ำนี่หนุ่มน้ำนี่เป็นตา
อ๋อค่ะป้าแหม่นะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ชอบ
แก๊งมาคุณลุงสุชาติ
ป้าแม่นี่ ป้าแม่นี่มาไส้นนไส้ สกุลลานุตคุณลานุต
ซึ่งเลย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 หมาเรไป
ใช้ได้
อันนี้ก็หมอหม้อแขกนะก็ได้ยินก็หมอหม้อแขกอันนี้คือหม้อแขก
อ๋อนี่นะ ค่ะค่ะ
หม้อแขกคนสมัยก่อน
นี่กล้องน้อยอยู่นู่นนะ
ก็จะอุ้ง
นี่อะมอมอต่อไปนี่นะ
อันนี้ก็กับสกุลหม้อแขกเหมือนกันแต่เป็นของเลื่อน
เออ
โอ้นี่เป็นที่มาของหมอเค้ก
ค่ะ
อ่ากับหมอหม้อแขก
นั่นเนี่ยมอแค่ที่เขายกเอ่อ
เนี่ยยกหมอเค้กมาสิ
ยกเทนนะ
ใส่หมอเค้ก
อันนี้อันนี้จะเป็น ประวัติหรือว่า
ฐานังห้อมนี่เคยไปแล้วค่ะ
สภาพ ก็ก็
ที่เขาทำ
มีอยู่แห่งเดียวตอนนี้ที่เขาเผาเผากระเบื้อง
ใช่ค่ะ
เผากระเบื้อง
เนี่ยไปมาแล้วไปมาแล้วตรงนี้
อาญา อันนี้ก็เป็นชุมชนตรงกูคุด ก็เมื่อก่อน ท่าเรือต่างๆมันจะ หันหน้าหรือเกาะติดกับน้ำไหม
ค่ะ
พอตอนหลังมีถนนมาครับพวกนี้ก็เลยถูกถูกทิ้งให้ ซบเซาไปเลย คนที่จะค่ายเรือ
อ๋อ มันก็อยู่แบบไกลน้นไปแล้วไปนั่นนะคะ
มันเดินทางกันลำบาก
อืมนี่ความสุขนะคุณลุงนะ
ไม่นานๆรับที่อยู่
อ๋อลุง
นานๆได้มา
แล้วลุงสุชาติอยู่ไหนอะคะ
ผมอยู่กรุงเทพ
อ้าวเหรอคะอยู่กรุงเทพ
ยังทำงาน
ยังทำงานตอนนี้นะคะ
ทำงานเป็นที่ปรึกษา
อ๋อ อ๋อค่ะของ หน่วยงานเป็นเอกชนหรือว่าของรัฐบาลค่ะ
ของของของเอกชน
อ๋อเก่งจัง
เป็นที่ปรึกษาอิสระเขาเรียก
ค่ะ ด้านไหนคะโทษที่ค่ะ
สิ่งแวดล้อม
ด้านสิ่งแวดล้อมของของเอกชนบริษัท
ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นทะเบียนกับกรมกระทรวงการคลังไง
อ่า
ที่ปรึกษาอิสระ
ค่ะ เก่งจัง ยังมีองค์ความรู้ที่จะไปช่วยเหลือสังคมได้อะเนาะ
นี่ก็ก็เก็บเราก็เก็บได้เปิดเปิดเก็บได้แล้ว
อันนี้หลุมแมวมัน
อ๋อ
แมวมันจะได้ไปกระบอกน้ำจีนนั้น
โบน้ำจีน
กับอันนั้น